อดีตไม่มีอยู่จริง อนาคตก็ไม่มีอยู่จริง ส่วนที่จริงคืออยู่กับปัจจุบันตอนนี้ เดี๋ยวนี้ หมายความว่ายังไง อดีตอะไรที่คุณเรียกว่าอดีตมันจบไปแล้ว มันไม่มีอยู่จริง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง มันแค่สิ่งที่เขาให้ความหมาย สิ่งที่มันเป็นจริง สิ่งที่มันมีแน่นอน นั่นก็คือการที่เราอยู่กับลมหายใจของเราตอนนี้ ที่เรียกว่าปัจจุบัน จริงๆแล้วโลกใบนี้มีแค่เวลาเดียวคือปัจจุบันค่ะ ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต ลองทบทวนและลองวิเคราะห์ดูให้ดี ฉะนั้นการที่เราเข้าใจสิ่งนี้ว่าเรานะคะมีแต่ปัจจุบัน เราจึงสร้างปัจจุบันให้ดีที่สุด อนาคตที่เขาบอกว่ามีก็จะเกิดขึ้นในด้านดี ฉะนั้นการที่เราอยากรู้ว่ามันจริงหรือไม่ ก็จงสร้างณปัจจุบันให้ดีที่สุด สร้างในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการเท่านั้น เพื่อพิสูจน์ว่าอนาคตมันจะดีจริงหรือเปล่าค่ะ